โชคร้ายจะกลายเป็นดี โชคดีรับทรัพย์สินเงินทองงอกเงย ทำบุญวันโกนหลังหนึ่งทุ่ม คืนนี้อย่าลืมทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ผี สัมภเวสี โชคร้ายจะกลายเป็นดี โชคดีรับทรัพย์สินเงินทองงอกเงย ทำบุญวันโกนหลังหนึ่งทุ่ม ใช้ธูปจุดหนึ่งดอก ข้าวสารหนึ่งถ้วยเล็ก น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว ปลาทูทอดสวยๆหนึ่งคู่ วางที่กลางแจ้งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ หน้าบ้านนอกรั้วบ้าน คำอธิษฐานวันโกน ข้าพเจ้า ชื่อ และครอบครัวของข้าพเจ้า วันนี้วันโกน และต่อต่อไป ทุกวันโกน ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า จะนำข้าวปลาน้ำมาให้ และเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามตัวข้าพเจ้าและครอบครัว เทวดาที่ดูแลรักษาข้าพเจ้าและครอบครัว เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ ภูตผีปีศาจ สัมภเวสี ผีเล่ร่อนอดอยากตลอดจนสัตว์เดรัจฉานที่ผ่านไปมาทั้งหลาย จงมาดื่มกินข้าวปลาน้ำที่ข้าพเจ้านำมาให้ครั้งนี้ และเมื่อได้กินอิ่มหนำสำราญแล้ว ขอจงรีบนำสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกไปจากบ้านและตัวของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้เลย พร้อมทั้งอวยพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าจงร่ำรวยแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆสุขภาพแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บปัดเป่าปัญหาอุปสรรคให้หมดสิ้นไปโดยเร็ว ความสุขกลับมาเยือนความทุกข์ห่างหายฉับพลัน สาธุ เมื่อกล่าวอธิษฐานเสร็จแล้วให้ปักธูปไว้ที่ดิน และขอให้ทำทุกๆวันโกน จงอย่าลืม ปฏิบัติให้ได้ทุกวันโกน ชีวิตเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อะไรที่ติดขัดจะค่อยหาย เริ่มราบรื่นขึ้นมา โชคลาภเงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย